สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องเราสปอยจะมาสปอยหนังเกาหลีเรื่อง Hard Hit เรื่องราวของอีซองยูหนึ่งในผู้บริหารธนาคารกำลังจะส่งลูกไปโรงเรียน ทันใดนั้นก็ได้รับโทรศัพท์จากชายปริศนาบอกว่าได้ติดระเบิดอยู่ในรถ ถ้าลงจากรถหรือติดต่อตำรวจจะระเบิดทันที เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับหนังเปิดมาที่อีซองยูจะพาลูกๆไปโรงเรียน ลูกสาวจะนั่งข้างหน้าแต่อีซองยูบอกว่าให้นั่งข้างหลัง พอลูกสาวขึ้นมาก็บอกว่าได้กลิ่นอะไรแปลกๆอยู่บนรถ อีซองยูก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แล้วภรรยาของเขาก็วิ่งมาที่รถ คุณจะทำอะไรนะผมจะส่งลูกไปโรงเรียน ก็เมื่อกี้ยังบอกว่าไปส่งไม่ได้อยู่เลย กว่าฉันจะย้ายเวลาได้ ขอโทษทีวันนี้ผมเลื่อนประชุมคุณไปทำงานของคุณเถอะ หลังจากนั้นอีซองยูก็ไปส่งลูกๆ ระหว่างทางก็ได้คุยกับรองผู้จัดการไปเรื่อยๆ แผนโครงการเตรียมเสร็จแล้วหรือยัง เรียบร้อยครับ เตรียมไว้อย่างดีเลยครับ โอเคได้ยินข่าวว่าสาขานั้นจะปิดรองกรรมการคุยกับฉันเมื่อคืนนี้โธ่ปิดจริงๆหรือครับเนี่ย ถ้าเป็นจริงจะทำไม่เกี่ยวข้องหรือไม่สนก็ไม่ได้ วันนี้จะต้องดึงหัวหน้าพรรคมาให้ได้ ไว้เจอกันที่ห้องประชุมนะ แล้วต่อมาอีซองยูก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็เลยได้บอกลูกสาวขยเยอินว่าโทรศัพท์ดังนะ มันไม่ใช่ของหนูค่ะ พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปรากฏว่าเป็นเบอร์ไม่รู้จัก นี่คือมือถือของแม่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ หรือว่าคนขับรถทำหล่นเอาไว้โหลไม่ทราบว่าคุณพอใจรถคันนี้ไหมครับ ผมโทรมาเพื่อจะบอกข่าวสำคัญมากครับ ซองยูไม่ตอบแล้วก็วางสายไป ซองยูเห็นว่าที่หน้าโทรศัพท์เป็นรูปภรรยาและลูก ระหว่างที่จ้องดูโทรศัพท์ก็เกือบชนกับรถจักรยาน พ่อขับช้าๆหน่อยเซ แล้วรูปนี้ถ่ายตอนไหนนะ ที่เกาะเซจูปีที่แล้วครับ นั่นรูปโปรไฟล์บนเฟซบุ๊กของแม่นี่คะ ตอนที่เราไปเที่ยวพ่อไม่อยู่ค่ะ แล้วชายปริศนาก็โทรมาอีกครั้ง คุณคือหัวหน้าฝ่ายเบ็ดแบงค์เซ็นเตอร์ธนาคารบารอนอีซอนยูใช่ไหมครับ คุณเป็นใครครับ ตอนนี้ที่นั่งของคุณมีระเบิดติดอยู่ ระเบิดจะระเบิดทันทีที่คุณลงจากรถ อีซองยูไม่สนใจคำพูดนั้นก็เลยตัดสายไป แล้วอีซองยูก็เลี้ยวเข้าปั๊มเพื่อจะเติมน้ำมัน แล้วชายปริศนาก็โทรมาใหม่ มีกลิ่นแปลกๆอยู่บนรถไม่คิดว่าผิดปกติหรือครับปกติคุณรักสะอาดขนาดนั้นไม่สังเกตเลยเหรอ หมายความว่ายังไงตอนนี้คุณนั่งอยู่บนระเบิดครับถ้าคุณลุกจากที่นั่งมันจะตูมรีโมทกดระเบิดอยู่ที่มือผมดังนั้นอย่าทำอะไรโง่ๆดีกว่า ลูกๆก็อยู่บนรถเลยครับ ผมนี่เลือกวันได้ดีจริงๆตั้งแต่นี้ไปถ้าคุณไม่ทำตามที่ผมบอกคุณกับลูกก็จะไม่มีชีวิตลงจากรถ ระหว่างนั้นก็มีคนเดินมาถามว่าคุณจะเติมน้ำมันไหม ขอโทษนะครับ ผมกำลังยุ่งอยู่ คุณช่วยเติมน้ำมันให้ผมหน่อยได้ไหม ต้องบริการตัวเองไม่รู้จักบริการตัวเองหรือไง ป้ายก็เขียนอยู่ตรงนู้นอ่านไม่ออกหรือไง อีซองยูก็เลยจ้างผู้ชายคนนั้นให้เติมน้ำมันให้เขา แล้วอีซองยูก็คุยกับชายปริศนาต่อ แกเป็นใครต้องการอะไรกันแน่ ดูเหมือนคุณจะไม่เข้าใจสถานการณ์ เราต้องสร้างความไว้วางใจกันก่อน หัวหน้าเซ็นเตอร์ คุณต้องคลำใต้เบาะของคุณดูสิ อีซองยูลองคลำดู ก็รู้ว่ามันเป็นระเบิดก็เหมือนกับคุณนั่งกับระเบิด พูดแบบนี้เข้าใจง่ายหน่อย ผมคนนี้ไม่โกหกหรอกครับ ข้อเสนอทุกข้อผมจะบอกคุณเอง ดังนั้นทางที่ดีคุณควรฟังผมดีกว่า พอเติมน้ำมันเสร็จซองยูก็ขับรถไป แล้วแกต้องการอะไรกันแน่ ก็รุณาเตรียมเงินสดไว้ 960 ล้านวอน แล้วผมจะส่งเลขบัญชีไปทางข้อความให้คุณ แล้วคุณค่อยโอนเงิน 1,726 ล้านวอนมาให้ผม ไม่อย่างนั้นผมจะกดระเบิด พ่อค้าเลยโรงเรียนของมินจูไปแล้วค่ะ อีซองยูก็เลยจอดรถแบบกระทันหัน ลูกชายกำลังจะลงจากรถ พ่อก็เลยห้ามเอาไว้ รอเดี๋ยวอย่าเพิ่งลง ทำไมคะคาดเข็มขัดให้ดีฟังที่พ่อพูด พวกลูกทั้งสองคาดเข็มขัดซะ แล้วลูกสาวก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทะเลาะกับแม่มาก็อย่าระบายอารมณ์กับพวกเราสิ แล้วคนร้ายก็บอกอีซองยูว่าตอนนี้บอกเด็กๆได้เลยว่าบนรถมีระเบิด อีซองยูก็เลยมาบอกกับลูกๆว่ามีคนบ้ามาบอกว่าที่รถเรามีระเบิด อาจจะเป็นพวกต้มตุ๋นก็ได้นะลูก จริงเหรอผมได้ทุกเรื่องเลยว่าไหม ถ้าอย่างนั้นก็แจ้งความเลยสิคะ แล้วคนร้ายก็บอกว่าลูกสาวนี่ฉลาดเหมือนพ่อเลยนะ ถ้าหากมีใครลงจากรถก็จะระเบิดทันที ตำรวจด้วย ถ้าบอกคนอื่นก็จะระเบิดเหมือนกัน สักพักเพื่อนของมินจุนก็มาเคาะกระจกเรียก พ่อครับผมอยากจะลงไปหาเพื่อน มินจูนั่งอยู่เฉยๆเลย กันไว้ก่อนนะลูก อย่าเพิ่งลุกขึ้นเข้าใจไหม เด็กๆอยู่ห่างรถหน่อย เด็กดีอยู่ห่างรถเลยเนาะไปสิ อยู่ห่างรถเนาะอีกไม่นานก็มีรองผู้จัดการโทรมา ฮัลโหล วันนี้ผมมีธุระพูดอะไรนะ วันนี้มีประชุมสำคัญไม่ใช่เหรอ คือว่ามีคนติดระเบิดอยู่บนรถผมครับ ฉันก็ได้รับโทรศัพท์เหมือนกันตอนนี้นายอยู่ไหน ตอนนี้อยู่ที่หน้าแกลเลอรี่ที่ภรรยาผมทำงานครับ แล้วคนร้ายก็สั่งให้เขารีบไปทำให้รองผู้จัดการใจเย็นลง และเตรียมเงินให้เรียบร้อยด้วย แล้วอีซองยูก็ขับรถมาถึงรองผู้จัดการก็เห็นรองผู้จัดการห้ามเมียไม่ให้ลงจากรถ คุณกล่อมเขาหน่อยสิคะ เขาไม่ให้ฉันไปทำงานซองยูก็ถามรองผู้จัดการว่ามันเป็นใคร ผมไม่รู้ครับ เขารู้ที่อยู่บ้านเบอร์โทรศัพท์ ชื่อของลูก เขารู้ทุกอย่างเลย ระหว่างที่เถียงกันอยู่นั้นชาวบ้านก็บีบแตรไล่ รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวก็จะไปแล้ว แล้วลูกชายก็บ่นว่าปวดฉี่อีซองยูก็เลยขับรถออกไปก่อนพอไม่ขวางทางคนอื่นแล้วก็ถอยหลังกลับเข้ามาใหม่น้องสะใภ้ใจเย็นๆอยู่บนรถก่อน วันนี้ฉันมีธุระสำคัญจริงๆนะ ถ้างานฉันพังคุณจะรับผิดชอบไหวไหม เชื่อผมปิดประตูก่อนน้องสะใภ้วันนี้ผมก็มีงานสำคัญเหมือนกัน ปิดประตูก่อนเดี๋ยวค่อยโทรคุยกัน เมียรองยอมปิดประตูอีซองยูก็ถอยรถหาที่จะจอด สักพักเมียรองก็เปิดประตูเดินออกจากรถก็เลยทำให้รถระเบิด อีซองยูขับรถไปดูทั้งสองคนตอนนี้ก็เรียบร้อย พ่อฮะกางเกงผมเปียกหมดแล้ว ลูกฉี่แล้วเหรอลูก พ่อดูขามินจูสิ ปรากฏว่ามินจูโดนสะเก็ดระเบิดเฉี่ยวที่ขา ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพ่อจะหาวิธี พ่อผมเจ็บอะซึ่งในตอนนี้เลือดก็ไหลไม่หยุดอีซองยูก็เลยถอดเนคไทให้ลูกรัดปากแผลเอาไว้ แล้วคนร้ายก็บอกว่าจะขับรถไปไหน นั่นไม่ใช่ทางไปธนาคาร ฉันจะไปโรงพยาบาล ต้องไปโรงพยาบาล คุณนี่มันเลอะเลือนจริงๆยังไงก็ลงจากรถไม่ได้ ไปโรงพยาบาลแล้วจะทำอะไรได้ เมื่อกี้คุณก็เห็นแล้วพอลงจากรถก็จะระเบิดทันที ถ้างั้นจะให้เงินแกแกอยากได้อะไรฉันให้หมดเลย ให้ฉันไปโรงพยาบาลก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ให้เงินผมก่อน ถึงจะให้พวกคุณไปโรงพยาบาลสารเลวเด็กบาดเจ็บจะอะไรกับเงินขนาดนั้นฮะ นั่นมันเป็นปัญหาของคุณ มันเกี่ยวอะไรกับผมซอนยูทำอะไรไม่ได้ก็เลยบอกให้ลูกสาวรัดแผลให้แน่นกว่าเดิม พ่อหนูทำไม่ได้ พอเอื้อมไปถึงลูกต้องช่วยพ่อนะ เร็วเข้า ยิ่งรัดให้แน่นลูกชายก็ยิ่งร้อง คนเป็นพ่อก็ยิ่งสงสารลูกก็ร้องเถอะให้พวกเราไปโรงพยาบาล คุณฟังภาษาคนไม่ออกหรือไง ผมบอกแล้วว่าให้เงินผมก่อนถึงจะไปได้ เงินสด960 ล้านวอน แล้วโอนมาอีก 3,456 ล้านวอน ก็เมื่อกี้แกยังบอกว่า 1,700 ล้านวอน จะให้ผมไปเอาเงินจากคนตายหรือไง คุณไม่รู้จักการค้ำประกันร่วมเหรอแม้แต่ส่วนของรองผู้จัดการสาขาผมก็ต้องมาเอาที่คุณ ถ้าโอนเยอะขนาดนั้นธนาคารจะรู้ตัวทันทีและตามสืบหมายเลขบัญชี หัวหน้าเซ็นเตอร์ ผมก็ศึกษาเรื่องนี้มาเหมือนกันแค่โอนเข้าบัญชีที่ติดต่อไม่ได้ที่เกาะขีดแบนแล้วก็เงินสด 960 ล้านวอนก็อยู่ในตู้เซฟของคุณ โอเค ฉันจะไปเบิกเงินสดให้พวกเราไปที่โรงพยาบาลเถอะ และส่วนที่เหลือภายใน1 อาทิตย์ฉันจะรวบรวมเงินมาให้ได้ ไม่ได้ถ้าไม่ได้ภายในวันนี้คุณก็อย่าหวังว่าจะได้เห็นประตูโรงพยาบาล ฉันไม่ได้บอกว่ามีเงินแล้วจะให้แก เอาไหมฉันก็อยากให้ แต่ฉันก็ต้องมีเงินก่อนสำหรับคนที่ดูแลลูกค้า VIP ที่ไฟเบดแบงค์เซ็นเตอร์แล้ว เงิน 3,400 ล้านวอนคงหาไม่ยากหรอก คุณคิดให้ดีๆนะว่าอะไรสำคัญมากที่สุดในตอนนี้ อีเซิงยูไม่มีทางเลือกก็เลยโทรไปหาหัวหน้าทีมยุนฮัลโหลหัวหน้าผมกำลังคุยกับผู้จัดการพักของอูซองก่อสร้าง จะให้ center ของเราดูแลโครงการของอูซองก่อสร้าง จริงหรือครับนี่ยินดีด้วยครับหัวหน้า center แต่ว่าเงินที่เราระดมทุนมากลัวไม่พอ เงินเหล่านี้จะต้องให้ลูกค้ายินยอมด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องรีบโทรหาลูกค้า VIP พวกนั้นด้วย ตกลงครับ แล้วผมจะอธิบายให้ลูกค้าฟังยังไงดี เอาอย่างนี้นะ ถ้าลูกค้าลงทุนมาบอกว่าจะได้กำไร 90% ให้ผู้อำนวยการจองมิงออกลงทุน 70 ล้านวอน ผู้อำนวยการแชร์ 30 ล้านวอน แล้วก็อีซังออกและผู้ช่วยอีซังออก 30 ล้านวอน ที่เหลือให้เรียงลำดับจัดทุนเอาไว้ให้ลงคนละ 10 ล้านวอน ลองคำนวณดูซิว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ 2,600 ล้านวอนครับ ซึ่งนั่นมันก็ไม่พอที่คนร้ายอยากได้ อีซองยูก็บอกให้โอนเงินมาก่อน เงินที่รวบรวมมาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ช่วงเช้าก็น่าจะจัดการเสร็จครับ ชั่วโมงหนึ่งภายในชั่วโมงหนึ่งไว้ไหม อะไรนะครับ ครับ ผมจะลองดูครับ แล้วคนร้ายที่ฟังอยู่ก็พูดออกมาว่าพวกคุณโกหกหน้าตานี่คล่องมากจริงๆ แล้วอีซองยูก็โทรไปหาคุณนายกระเป๋าหนัก โทรมาแต่เช้ามีธุระอะไรหรือคะ ผมได้โครงการลงทุนที่ได้อัตราตอบแทนการันตีขั้นต่ำ 10% ครับ ก่อนลงทุนแบบเปิดที่เราดูแลโควต้าหนึ่งครับ ก็เลยโทรมาหาคุณนายก่อน ดีจัง ตอนนี้พ่อของเด็กๆก็เกษียณพอดี ก็เลยอยากซื้อที่ดินเพื่ออยู่ตอนเกษียณ ว้าว จะซื้อเท่าไหร่ครับ ราวๆ1,000 ล้านวอนค่ะ คุณนายให้ผมเถอะครับ ได้เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ฉันอยากคุยต่อหน้ามากกว่า งั้นผมจะให้หัวหน้าทีมยุนโทรอธิบายให้ฟังครับ ก็ได้ค่ะ เมื่อคุณนายวางสายคนร้ายที่ฟังอยู่ก็พูดออกมาว่าต่อทางรวบรวมเงินจะไม่ราบรื่นงั้นก็เอาเงินสดที่มีก่อนก็แล้วก่อน เงินสด 960 ล้านปอนด์เดี๋ยวนะ เงินเยอะขนาดนั้นจะเอาให้แกได้ยังไง แกบอกว่าลงจากรถจะระเบิดทันทีไม่ใช่หรือไง คุณยังมีภรรยานี่โทรหาเธอ แล้วตำรวจก็สรุปว่าการตายของสองเหตุการณ์มาจากระเบิด ตัดภาพมาที่อีซองยูได้โทรไปหาภรรยาและเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ภรรยาฟัง แล้วมินจูร้องไห้ทำไม แล้วเยอินอยู่ด้วยไหม พวกลูกๆไม่เป็นไร ให้เยอินมาพูดสายสิ แม่ พวกเราไม่เป็นไร ฉันจะไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ ไปแจ้งตำรวจไม่ได้นะยองซู พวกมันบอกว่าจะระเบิดทันทีที่แจ้งตำรวจ บอกใครไม่ได้ทั้งนั้นมีแค่เรารู้เข้าใจไหม หลังจากนัดหมายกันแล้วอีซองโยก็ขับรถมาหาภรรยาที่ธนาคาร แล้วก็เห็นว่าภรรยามากับคนรู้จัก แล้วคนร้ายก็ถามว่าภรรยาของคุณมากับคนอื่นใช่ไหม ผมบอกชัดเจนแล้วว่าให้บอกแค่คนในครอบครัวของคุณ อีซองโยก็เลยโทรไปถามภรรยา คุณไม่ได้บอกใครใช่ไหมห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ ฉันรู้ บอกภรรยาของคุณด้วยว่าอย่าคิดตุกติกเด็ดขาด ระหว่างนั้นคนรู้จักก็เดินมาหาอีซองยู ออกไปจากตรงนี้ คนเมื่อกี้เป็นใครเหรอ ผมบอกแล้วไงว่าห้ามเล่นตุกติก รีบออกไปแล้วๆสิ ขับรถไป ขับรถไปสิ ฮัลโหล ฉันได้เงินมาแล้ว ทำยังไงต่อ บอกให้เธอวางข้างตู้ส่งของอัจฉริยะที่ร้านสะดวกซื้อตรงข้ามประตูหลัง บอกให้เธอไปคนเดียว คนรู้จักก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าซองยูทำตัวแปลกๆ ฉันถึงประตูร้านสะดวกซื้อแล้ว ยงสูเขาบอกว่าเขาเห็นคุณแล้ว คุณวางมันไว้ข้างตู้ส่งของและไปซะ เข้าใจไหม ที่รัก ฉันเห็นชายร่างสูงคนหนึ่งตามหลังฉันมา ยงสูแกทำเป็นไม่รู้แล้วรีบไปซะ ดูเหมือนเขาจะเห็นฉันแล้วยนซูยนซูเป็นอะไรไปยนซู ที่รักจับคนร้ายได้แล้วคุณอยู่ไหน พ่อไม่ใช่คนนั้นหรอกค่ะ ผมพูดชัดเจนแล้วว่าถ้าแจ้งตำรวจมันจะระเบิดทันที 3 2 1พอได้สติอีซองอยู่ก็รีบโทรหาภรรยา ปรากฏว่าภรรยาของเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก ภรรยาของคุณไม่บาดเจ็บเหรอ ว้าน่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ คุณได้เจอภรรยาก่อนตาย พอใจไหม คุณกำลังทำอะไรอยู่ รีบรวบรวมเงินมาสิ อย่าทำร้ายเมียฉัน เธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเดี๋ยวก็รู้ ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ด้วย ตอนนี้คุณกำลังบ่นผมเหรอ เพราะคุณไม่รักษาสัญญาก่อน ไอ้พวกทำงานธนาคารมันก็เป็นอย่างนี้ไร้ยางอายโทษนั่นโทษนี่ ไปโทษเมียแกโน่นเธอทำลายทุกอย่าง เราไม่ได้เรียกตำรวจมาด้วยซ้ำโอเค งั้นเรื่องไปโรงพยาบาลก็ยกเลิกแล้วกัน ขอร้องละช่วยเด็กก่อน แกคงฟังภาษาไทยไม่ออกจริงๆสิเนาะเอาเงินมาก่อนถึงจะไปโรงพยาบาลได้ จะต้องให้พูดกี่ครั้งคะก็บอกว่าจะให้จะให้จะให้หมดเลยไง หัวหน้าเซ็นเตอร์เป็นหนี้ฉัน 4,416 ล้านวอนไอ้สารเลวตัวนี้แม้แต่เงาฉันก็ยังไม่เห็น ตัดภาพมาที่ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบว่ารถของอีซองยูอยู่ใกล้จุดระเบิดทั้งสองเหตุการณ์ ผู้กองปาร์คจึงแจ้งสถานีตำรวจทุกสถานี ให้ตามหารถ SUV ของอีซองยูฮัลโหลหัวหน้าทีมยนต์เป็นยังไงบ้างได้รับเงินลงทุนมาเพิ่มหรือยัง คุณผู้หญิงบอกว่าเธอขอคิดเรื่องนี้อีกวันครับ อะไรนะขนาดถวายพรให้ขนาดนี้ยังจะทำพังอีกเหรอ แล้วจะทำอะไรกันกินได้ โทรหาคุณนายจางเดียวนี้เลยโกหกไปว่าคนที่ต้องการเข้าร่วมรอต่อแถวกันเยอะ ช่างมันเดี๋ยวผมโทรหาเองก็ส่งรายชื่อลูกค้า VIP มาให้ผมก็พอ หัวหน้าเซ็นเตอร์เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ผมแค่เหนื่อยนิดหน่อย อีซองยูก็โอนเงินไปให้ คนร้ายก็บอกว่าทำไมมันเหลือแค่ 2,600 ล้านวอน แล้วที่เหลือล่ะ คุณรอหน่อยนะ เดี๋ยวผมหาให้ แล้วลูกชายก็ถามพ่อว่า พ่อขาผมไปเจ็บแล้ว นี่มันปกติไหมครับ อะไรเนาะมินจุน มินจุน มินจุน มองน้องพ่อสิ อีซองยูก็เลยบอกคนร้ายไปว่า ผมจะให้เงินคุณอีก แต่ให้ผมไปโรงพยาบาลก่อนเถิดเนาะเป็นอย่างนี้อีกแล้วก็บอกแล้วไงให้เอาเงินมาก่อน ขอร้องเถิดนะลูกชายของผมเลือดออกเยอะมากได้โปรดช่วยลูกชายผมก่อนขอร้องละพ่อกาเร็วเข้ามินจูกำลังจะตายแล้วนะ ระหว่างนั้นตำรวจก็มาเจอรถอีซองยูพอดี แล้วตำรวจก็เดินมาเคาะกระจกรถขยเยอินจับขาน้องให้ดีๆนะ อย่าให้เคลื่อนไหว เราจะไปโรงพยาบาลกัน ไปไม่ได้จำเอาไว้รีโมทควบคุมระเบิดอยู่ในมือผม อีซองยูรำคาญก็เลยตัดสายไป อีซองยูก็เลยหักรถรบตำรวจไปโรงพยาบาลทันทีตำรวจก็เลยวอให้ตำรวจดักจับรถตำรวจก็เลยวิ่งไล่ตามเป็นขบวน อีซองยูจะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้วก็โดนตำรวจขับดักหน้าก็เลยเลี้ยวซ้ายไปที่ริมน้ำตำรวจก็เลยใช้ฮอบินต่ำขวางทางเอาไว้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมเอาไว้หมดแล้วอีซองยูดับรถแล้วลงจากรถจากนี้ไปให้พูดตามฉันอย่าให้ขาดแม้แต่คำเดียวยกมือขึ้นแล้วรีบลงซะผมลงไม่ได้ไอ้บ้านี่แกวางสายทนทำไมบอกตำรวจไปว่ามีระเบิดอยู่บนรถพูดสิดูข้างๆรถผมหน่อยใต้เบาะรถของผมโดนวางระเบิดเอาไว้ดูท่าทางผู้กองก็ไม่ค่อยจะเชื่อรีบออกไปข้างๆซะถ้าไม่อยากเจ็บตัวถ้าไม่ปล่อยผมไปผมจะจุดระเบิดไอ้ที่นั่งเบาะหลังไม่ใช่ลูกของคุณเหรอพาเด็กมาแล้วยังจะมาบอกจุดระเบิดนี่นะคุณพูดจริงๆใช่ไหม มันจะระเบิดแล้วทุกคนยืนห่าง50 เมตรจากรถผู้ต้องสงสัยกันประชาชนเอาไว้เรียกหน่วยจู่โจมและทีมกำจัดวัตถุระเบิดมาและพวกคุณคือนักแม่นปืนหน่วยจู่โจมรอคำสั่งให้ยิงทันทีหลังจากเอาเด็กออกมาก็ยิงได้ทุกเมื่อต่อมาหัวหน้าเก็บวัตถุระเบิดก็เดินมาหาอีซองยูถ้าคุณให้ลูกลงจากรถเราจะช่วยเขาโดยเร็วที่สุดค่ะไม่ได้ผมลงไม่ได้ครับแล้วอีซองยูก็แอบโชว์มือถือว่ากำลังคุยกับใครบางคนอยู่หัวหน้าเก็บวัตถุระเบิดก็แอบเอาวอใส่ถุงให้กับอีซองยูอีซองยูก็เลยแอบเปิดวอและกดโหมดเปิดเสียงคุยกับคนร้ายแต่คนร้ายก็เห็นทุกอย่างก็เลยส่งข้อความมาบอกอีซองยูให้โยนวอทิ้งซะอีซองยูไม่มีทางเลือกก็เลยทำตามหัวหน้าเซนเตอร์คิดว่านอกจากคุณแล้วทุกคนจะโง่หมดเลยเหรอเลิกความคิดนั้นซะอีซองยูจึงคิดว่าคนร้ายน่าจะอยู่แถวนี้แน่ๆก็เลยบีบแตรเสียงดังๆหลังจากนั้นก็โทรไปหาคนร้ายก็ได้เห็นชายตัวสูงๆกำลังคุยโทรศัพท์หัวหน้าเซนเตอร์นี่คือปัญหาของคุณคุณทำอะไรมักจะทุ่มสุดตัวเสมอถ้าคุณธรรมดาสักบ้างมันก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหมายความว่ายังไงคุณจำไม่ได้เหรอเมื่อ6 ปีก่อนพักขเยพูดยังไม่จบสายก็ตัดไปเพราะตอนนี้ตำรวจได้ตัดสัญญาณมือถือตอนนี้บอกฉันเถิดค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่อีซงยูก็เลยเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นโอเคค่ะเราเชื่อคุณเพราะงั้นคุณต้องเชื่อฉันทำตามที่ฉันบอกผู้กองมินจึงสั่งให้สุนัขตำรวจดมวัตถุระเบิดเพิ่มเติมก็เจอระเบิดที่ซุกไว้ที่เบาะหน้าทั้งสองข้างฉันต้องหาชนวนและรื้อออกใช้เวลานานเอาโทรศัพท์ของคนร้ายมาก่อนแต่อีซองอูดันเอามือถือของตัวเองให้แทนทำไมไม่เอาโทรศัพท์ให้เธอไปละพ่อคนร้ายมันอยู่แถวนี้มันต้องติดต่อพ่อแน่ด้านผู้กองมินก็มาบอกว่ายังดีที่ระเบิดอยู่แค่เบาะหน้าเด็กๆสามารถลงจากรถได้ นำมินจุนออกไปแล้วก็เหลือแต่ขเยอินขเยอินถึงตาเธอแล้วลงมาเถอะแล้วพ่อล่ะคะหลังจากที่หนูลงแล้วพ่อก็จะตามมาค่ะใช่แล้วพ่อก็จะรีบลงไปเนาะผู้กองมินกำลังจะอุ้มลงไปขเยอินก็ไม่ยอมหนูไม่ไปหนูจะอยู่กับพ่อเหตุผลที่เธอไม่ลงไปก็เพราะว่าเธอมองเห็นหน่วยสไนเปอร์อยู่บนหลังคาถ้าเธอลงไปพ่อคงโดนยิงแน่ๆขเยอินไม่ดื้อนะลูกขเยอินปีนไปนั่งกับพ่อจึงไปทับสลักระเบิดให้ทำงานขเยอินทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูกหนูทิ้งพ่อลงจากรถไม่ได้ ทำไมถึงทำแบบนี้รู้ไหมที่นั่งตรงนี้มีระเบิดนะพ่อหนูลงจากรถพวกคุณก็จะยิงพ่อหนูใช่ไหมคะมีคนถือปืนอยู่ตรงนั้นพ่อกับลูกรู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นจึงสวมกอดกันตัดภาพมาที่มินจูตอนนี้เสียเลือดมากต้องผ่าตัดอยู่ๆทำไมสั่ง sniper จะเตรียมยิงพวกเขาล่ะผู้กองปักจึงลุกขึ้นมาพูดว่านี่มันไม่ใช่มือถือคนร้ายเลยนะดูดีๆระหว่างนั้นก็ได้รับแจ้งว่าน้องชายของอีซองยูจะมาเจรจาผู้กองปักก็เลยบอกให้น้องชายอีซองยูว่าให้พี่ชายมามอบตัวถ้าไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องกล่อมให้เขาปล่อยเด็กลงจากรถน้องชายอีซองยูก็เลยจะเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุปล่อยเขาเข้าไปได้สวัสดีครับหัวหน้าเซนเตอร์ไม่ต้องสงสัยฉันเองถึงแม้ว่าจะตัดสายสัญญาณจะไม่อยู่ในแผนของฉันแต่มันก็ดีนะที่ได้เจอกันแบบนี้ต่อหน้ารู้ไหมฉันกังวลใจขนาดไหนว่าแกจะโดนตำรวจยิงทิ้งแล้วคุณเป็นใครทำไมถึงทำกับผมแบบนี้แกกลายเป็นพ่อที่โหดเหี้ยมที่จับลูกเป็นตัวประกันไปแล้วเมื่อก่อนที่สายจะโดนตัดแกพูดอะไรเมื่อ6 ปีก่อนเมื่อ6 ปีก่อนแกลงทุนกับสินค้าของเราและแกขาดทุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแกถึงทำอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นทางเลือกของแกเองทำไมแกมาแก้แค้นฉันล่ะแกนั่นเป็นฆาตกรพูดเรื่องอะไรไร้สาระตอนนี้ถ้าระเบิดมันระเบิดแกกับฉันก็จะตายด้วยกันตายก็ตายสิฉันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วพวกเราไปลงนรกด้วยกันเถอะถ้าแกไม่ห่วงลูกสาวของแกอีซองอูคิดได้จึงสงบสติอารมณ์ลงโทรหาภรรยาของอีซองอูขอร้องละให้ขยายอินลงไปเถอะเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมล่ะยังไงนายก็อยากได้เงินฉันจะหาทางระดมเงินมาให้เองได้ถ้าแกเล่นตุกติกยังไงก็ตายกันทั้งหมดนี่แหละจากนั้นก็กดระเบิดไม่ให้ทำงานแล้วคนร้ายก็โกหกไปว่าคุณตำรวจพี่ของผมยอมปล่อยขยายอินไปครับขยายอินตอนนี้ลูกลงไปเถอะพ่อจะจัดการให้สำเร็จแล้วกลับบ้านกันนะพอขยายอินลงจากรถไปคนร้ายก็ตั้งเวลาระเบิดใหม่และพูดว่าพอถึงเวลาระเบิดก็จะระเบิดเองหลังจากได้เงินครบฉันจะบอกว่าจะไปที่ไหนต่อก่อนจะถึงตอนนั้นฉันจะเอาลูกสาวของแกไปกับฉันด้วยราวกั้นข้างหลังแกขับชนนี้ออกไปทางนั้นได้ถ้าบอกตำรวจให้รู้ทุกอย่างก็จบทันทีและถ้าบอกตำรวจพ่อของเธอก็จะตายอยู่ที่นี่และจะไม่ได้เจอเธออีกเข้าใจหรือเปล่าหลังจากที่ลูกสาวเดินออกไปอีซองอูก็เลยตัดสินใจขับรถไปด้านหลังทางด้านผู้กองมินก็รู้แล้วละว่าไม่ใช่น้องชายแต่เป็นคนร้ายอีโซยูก็เลยโทรไปคุยกับคุณนายกระเป๋าหนักอีกครั้งแต่คุณนายก็บอกว่าต้องปรึกษาพ่อของลูกก่อนอีซองยูก็เลยโทรไปหารองประธานบริษัทขอร้องให้เขาช่วยแต่รองประธานบริษัทไม่สามารถช่วยได้เพราะว่าถ้าโอนเงินเป็นจำนวนมากโดยไม่ได้ปรึกษาทางบริษัทนั่นก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ยักยอกเงินของหลวงในเมื่อไม่มีใครช่วยอีโซยูก็เลยโทรไปหาภรรยาคเจอินเป็นยังไงบ้างคุณอยู่ที่ไหนคเจอินโดนจับตัวไปแล้วผมต้องขอโทษด้วยผมจะช่วยให้ได้ที่รักไม่มีใครช่วยผมเลยมีแต่คุณคนเดียวที่ช่วยผมได้ช่วยโอนเงิน960 ล้านวอนเข้าบัญชีผมอีซองยูจอดรถซะฉันรู้แล้วล่ะคุณไม่ใช่คนร้ายคนร้ายก็โทรมาอีซองยูก็บอกว่าโอนเงินไปแล้วปล่อยลูกสาวฉันไปซะจากโฮซิงโท จำได้ใช่ไหมให้เวลา10 นาทีถ้าแกไม่มาแกจะไม่ได้เห็นหน้าลูกสาวซึ่งตอนนี้เวลาก็เหลือแค่8 นาทีอีซองยูก็เลยสับขาตำรวจแกล้งเลี้ยวซ้ายแต่เลี้ยวขวาแล้วก็หนีไป แล้วภาพก็ตัดมาย้อนหลังเมื่อ6 ปีก่อนได้ชักชวนคนให้มาซื้อหุ้นบอกว่าปลอดภัยได้กำไรแน่ๆแต่เขาก็รู้ดีว่ามีความเสี่ยงสูงแต่ก็ไม่ได้บอกคนที่มาลงทุนชัดเจนพอมีคนมาลงทุนเยอะๆเขาก็เลยเทขายทิ้งงานนี้คนที่มาลงทุนขาดทุนแต่ธนาคารได้กำไรก็เลยออกมาเรียกร้องธนาคารไม่สนใจเพราะไม่มีหลักฐานเพราะหลักฐานได้ถูกทำลายไปหมดแล้วเหตุการณ์วันนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งขอร้องให้อีซองยูช่วยเธอบอกว่าอยากได้เงินต้นคืนถ้าไม่มีเงินบริษัทจะล้มละลายลูกน้องต้องตายแน่ๆแต่อีซองยูก็ไม่สนใจขับรถหนีไปหน้าตาเฉยผู้หญิงคนนี้ก็คือภรรยาของคนร้ายที่มีชื่อว่าจินอูแล้วจินอูก็รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นถามว่าทำไมมีเงินก้อนเข้ามาในบัญชีกลุ่มเหยื่ออีซองอูบอกว่าเป็นเงินค่าดำเนินคดีพอดีมีคำสั่งศาลมีการเปลี่ยนแปลงหลายคนก็ไม่ได้เข้าร่วมแต่ว่าเราแพ้คดีที่ศาลไม่ใช่เหรอนายคงไม่จินอูก็เลยบ่ายเบี่ยงบอกว่าไฟเขียวแล้วต้องวางสายแล้วนะไม่ต้องกังวลเนาะดูแลตัวเองให้ดีๆถ้าพ่อหนูทำเรื่องอะไรผิดไปหนูต้องขอโทษแทนพ่อด้วยทางด้านอีสองยูก็มาถึงจาโฮสิงทอแล้วมันคือโรงงานของจินอูกับภรรยาพอขับรถมาเคลื่อนป้ายประท้วงเกี่ยวกับการโกงของธนาคารบารอนซึ่งมาตอนนี้อีซองอูก็รู้สึกผิดส่วนลูกสาวก็ถูกมัดปิดปากอยู่บนรถแล้วจินอูก็โทรมาหาอีซองอูแล้วถามว่าแกรู้ไหมว่าเงินก้อนนั้นคือเงินอะไรเป็นเงินค่าดำเนินคดีที่เราจ่ายทั้งหมดเราต้องเป็นหนี้ไปกู้เงินมาเพื่อสู้คดีกับธนาคารฉันไม่รู้จริงๆแล้วลูกของฉันไปเกี่ยวอะไรลูกของฉันก็เหมือนกันยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำดันมาตายก่อนวันที่แกขับรถหนีภรรยาฉันไปแบบไม่ใยดีเด็กและแม่ตายด้วยกันอยู่ตรงนั้นอีซองยูรู้สึกผิดจึงขอโทษลูกสาวจินอูขึ้นมาบนรถอีซองอูจึงพูดว่าฉันจะแก้ไขเองสิ่งที่ฉันทำได้ฉันจะทำให้เต็มที่ขอโอกาสให้ฉันไถ่บาปเถิดนะตอนนี้ต้องรีบบันทึกเสียงฉันเอาไว้เป็นพยานแกลงรถไปได้ไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะยังไงก็ตามแกจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปมีชีวิตอยู่เพื่อสู้คดีและให้อภัยฉันให้อภัยเลยประสบการณ์ชีวิตของฉันบอกว่าคำว่าให้อภัยมีแค่คนขี้ขลาดเท่านั้นที่จะทำแล้วจินอูก็คาดเข็มขัดนิรภัยพร้อมที่จะตายไปด้วยกันแกมัวทำอะไรอยู่ขับรถไปสิถ้าคืนอยู่ตรงนี้ลูกสาวของแกจะโดนระเบิดไปด้วยนะอีซองยูมองหน้าลูกสาวและตัดสินใจขับรถพุ่งลงน้ำรถค่อยๆจมลงน้ำแล้วอีซองยูก็มีสติกลับคืนมาพยายามจะปลุกจินอูแต่จินอูไม่ยอมตื่นไม่มีเวลาแล้วอีซองยูก็เอาหนังสือกั้นกลางระหว่างเบาะกับพวงมาลัยรถแล้วก็รีบออกมาให้ทันจากนั้นระเบิดก็ทำงาน เยอินเสียใจร้องไห้ออกมาแต่ว่าพ่อก็ยังไม่ตายเมื่อรู้ว่าพ่อยังไม่ตายก็เลยดีใจสุดๆและแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ